มันคือ เอส ยู วี ไฟฟ้าไซส์ใหญ่จากค่าย Volvo สมรรถนะดีทั้งขุมกำลังและช่วงล่าง ระบบเครื่องเสียงกับเบาะนวดเนี่ยผมถือว่าเป็นไฮไลท์ในการเดินทางได้อยู่นะ ถ้าคุณคิดว่าค่าตัวระดับ ห้า ล้านบาทไม่ใช่ปัญหา ก็ไปลองดูคลิปนี้กัน สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring ครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Volvo นะครับ นั่นก็คือ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ตัว Ultra นั่นเอง ส่วนรายละเอียดของรถรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรนั้น ขับขี่แล้วเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูรูปโฉมภายนอกกันก่อนนะ นี่ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟด้านหน้านะ นี่ ด้านหน้านี่จะมีกล้องมีอะไรมาครบๆเลยนะครับ ทั้งเซ็นเซอร์ทั้งกล้อง นะ ด้านล่างก็มีเซ็นเซอร์นะครับ นี่ช่องรับลมระบายแผงความร้อนนะ ถัดมานะครับกับล้อ นะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ รัดด้วยยางขนาด สองหกห้าทับสี่สิบห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ เป็นยางของ Michelin Pilot Sport อี วี นะครับ หน้าตาของระบบโช้คถุงลมนี่นะครับ กระจกมองข้างนะ มาพร้อมกล้องมาครบๆนะ ระบบเรดาร์มีมาอีกนะ อันนี้ถือว่ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว มือเปิดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยื่นออกมาแล้วก็เชิดขึ้นหน่อยหนึ่งนะ รึบดึงขึ้นปิดประมาณนี้นะครับ เวลา รถออกก็จะเก็บเรียบไปกับหัวถังนะ กล้องมาอย่างเรียบร้อยนะ กระจกเฟรมเลทด้วย อันนี้ดูดีทีเดียวนะครับ ล้อหลังก็มากับ ยางขนาด สองเก้าห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ ยางหลังนี่ก็จะมีความหน้ากว้างมากกว่านะครับ ส่วนยางก็เป็นมิชลินเหมือนกันนะนี่ ข้างในมีการกุซับเสียงด้วยนะครับ แล้วก็นี่ จะเห็นหน้าตาของโช้ค ถุงลมนะครับ เห็นนิดหน่อย ประมาณนี้ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นตัวชาร์จไฟนะครับ อยู่ ด้านหลัง ด้านซ้ายนะครับ ด้านท้ายรถนะ นี่สัญลักษณ์ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Twin Motor นะครับ เป็นสองมอเตอร์ นี่ หน้าตาไฟท้ายประมาณนี้เป็นตัว C นะ แล้วก็จะมีแถบไฟนะครับด้านข้าง เป็นเสาซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นง่ายนะอันนี้ก็ดีนะครับออกแบบที่ ลงตัวเลยทีเดียว ด้านข้างตัวรถก็ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมของภายนอกดูกันแบบไวๆนะครับหน้าตาของเจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับก็ดูแล้วเป็น ยังเป็นทรง Volvo ที่เราคุ้นเคยแต่ก็มีความล้ำสมัยเพิ่มเข้าไปนะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ หน้าตาของเบาะ เบาะดูหล่อเลยทีเดียวนะ สำหรับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็จุดของการปรับไฟฟ้าเป็นปุ่มอยู่ปุ่มเดียวนะแต่ว่าเป็นการทำงานแบบหลายฟังก์ชันนะครับ ก้าวเข้ามาภายในตัวรถนะ การออกแบบ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ สามก้านนะครับหน้าตาประมาณนี้ เรือนไมล์เป็นแบบขนาดเล็กนะครับอยู่ ตรงระหว่างช่องว่างของพวงมาลัยพอดีถึงจะมีขนาดเล็กนะครับแต่ก็มองเห็นได้ชัดเจนนะรวมถึงมี Heads Up Display อยู่บนกระจกสะท้อนบนกระจกด้วย ส่วนจอกลางขนาดใหญ่เลยอันนี้นะครับจะเป็นแหล่งรวมฟังก์ชันการสั่งงานต่างๆของตัวรถนะ ชุดเครื่องเสียงนะครับมาเต็มระบบเลยนะครับตัวนี้มากับ Bowers and Wilkins นะครับอันนี้ถือว่าเสียงดีมากๆนะระหว่างทางอันนี้ผมฟังมาแล้วเจ๋งเลย สวิตช์ควบคุมกระจกนะครับก็จะมาแค่สองปุ่มนะก็คือด้านซ้ายกับด้านขวานะครับส่วนถ้าคุณจะควบคุมกระจกที่ประตูหลังคุณต้องกดที่ปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับระบบมันก็จะเปลี่ยนเป็นควบคุมทาง กระจก ตรงประตูคู่หลังมาให้นะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะดูน้อยแต่มากอยู่นะครับบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้การทำงานเนี่ยดูขั้นตอนมันเยอะไปนะอันนี้แล้วแต่ส่วนมือเปิดตรงนี้นะครับมือเปิดประตูอยู่เป็นบริเวณนี้ นะ ปุ่ม multifunction อยู่บนพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีการควบคุมต้อง sync กับจออีกเพราะฉะนั้นการทำงานมันก็จะมีการทำงานที่ หลายขั้นตอนนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Volvo อี เอ็กซ์ ถัดมานะครับ กระจกมองหลังจะเป็นแบบ frameless นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนี่ สวิตช์ควบคุมต่างๆระบบไฟ นะครับปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณข้างบนนี้นะ หลังคา เป็นหลังคากระจกขนาดใหญ่เต็มบานนะครับอันนี้เปิดไม่ได้แต่ว่าถ้าใครร้อนเขามี option ขายม่านด้วยนะแต่ว่าถ้าเป็น standard ติดรถก็ pure ๆแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีการกรองความร้อนได้ดีนะครับอ๋ออันนี้มีการติดฟิล์ม สาม เอ็ม มาด้วยอันนี้ผมเห็นอยู่นะมี สาม เอ็ม อยู่ ก็เอาเป็นว่าไม่ฟันธงแล้วกันถ้ากระจก pure ๆกันความร้อนได้ดีขนาดไหนนะครับ แผงบังแดดมากับกระจก พร้อมไฟนะครับอันนี้มาครบๆนะ โดดเด่นนะครับกับลำโพง ตรงกลางอีกหนึ่งตัวนะ การดีไซน์ก็ถือว่าโดดเด่นสะดุดตาดีวัสดุค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับก็สมชื่อ Volvo นะ หน้าตาของเบาะหลัง อ่ะอันนี้ก็เป็นรถที่ทดสอบนะครับก็อาจจะมีของเกะกะกันบ้างนะประมาณหนึ่งนะครับ เก๊ะด้านข้างตรงนี้นะครับเปิดปิดได้จากการสั่งงานที่ระบบจอนะครับโดยส่วนตัวผมว่ามันมีความยุ่งยากและซับซ้อนเกินไปนะแต่ถ้าใครใช้งานจนชินแล้วก็อาจจะคล่องได้นะอันนี้แล้วแต่ เฉพาะบุคคลแล้วกันแต่ส่วนตัวผมว่าขั้นตอนการทำงานมันค่อนข้างจะซับซ้อนไปหน่อยนะอันนี้ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบผมชอบการทำงานที่มันง่ายๆใช้งานสะดวกสะดวกนะครับไม่ต้องพึ่งจอกลางอย่างเดียวเพราะว่าในการใช้งานบางครั้งอ่ะถ้าจอมันเอ๋อหรือว่าจอมันดับหรือว่ามันมีความ error สักอย่างหนึ่งเนี่ยจอมันดับเราจะควบคุมอะไรไม่ได้เลยแม้ว่าการขับเคลื่อนมันยังขับได้ก็จริงแต่ว่าเราควบคุมอะไรไม่ได้มันก็แย่อยู่นะครับอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนะแล้วก็จะมีตรงนี้อันนี้เป็นหน้าตาของกุญแจรถนะประมาณนี้ wireless charger มีมาให้นะครับแล้วก็ มี ช่องวางแก้วมาให้นะ แล้วก็มีช่องวางแก้วมาให้นะครับตรงนี้ควบคุมระบบเสียงของเครื่องเสียง ที่เท้าแขนกลาง มีช่องเก็บของ ก็ลึกประมาณหนึ่งนะครับ ตรงกลางนี่ก็มีหุ้มหนังให้ความรู้สึกสบายนะครับด้านล่าง มีช่อง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้สองช่องนะแล้วก็มีที่เก็บของอันนี้ดูหรูหราแล้วก็ดูพรีเมียมทีเดียวนะครับมีการบุนุ่มมาให้ด้วยตรงนี้มีสายรัดของมาให้ด้วยนะก็ใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างดีครับ ก็ที่โดยสารทางตอนหน้าก็ประมาณนี้ สำหรับห้องโดยสารทางด้านหลังนะ เข้ามาประทับใจอย่างแรกกับความสูงของหลังคานะครับ Headroom โปร่งกว้างนั่งสบายนะพื้นที่ วางขาก็มีมาให้แบบสบายๆเลยนะครับอันนี้ผมปรับเบาะในตำแหน่งที่ผมนั่งปกติก็สามารถที่จะมีเนื้อที่ยืดขาได้อย่างสบายๆรวมถึง ใต้เบาะครับสามารถสอดเท้าเข้าไปได้อย่างเต็มเท้าเลยอันนี้ดีนะแล้วก็มีช่องแอร์มาให้ สองช่องนะครับพร้อม ปรับอุณหภูมิแยกได้ด้วยซ้ายขวาเลยอันนี้ดีนะครับแล้วก็จะมี ช่อง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้สองช่องด้วย ความสูงของเบาะนะครับ ความสูงของเบาะดีนะแล้วก็ เบาะรองนั่งรับกับต้นขาดีครับ รับได้แบบเต็มต้นขาเลย พนักพิงเอนได้อยู่ในองศาที่เอียงสบายๆนะครับ อันนี้ดีนะครับปรับได้ ที่เท้าแขน ตรงกลางเบาะอันนี้ผมว่าต่ำไปนิดนึงนะ ส่วนตรงแผงประตูสำหรับผมผมว่าโอเคนะครับ มีขอเกี่ยวมาให้ด้วย แล้วก็มีลำโพงมาให้เต็มระบบ ที่เบาะหน้าก็มีช่องกระเป๋าจิงโจ้สำหรับเสียบของกระจุกกระจิกมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเจ็ดที่นั่งนะสำหรับแถวสองเนี่ยผมว่าอยู่ในตำแหน่งที่นั่งสบาย แต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งแถวสามกันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่นั่งแถวสามกันนะครับ ตรงนี้เป็นการเปิดเบาะเพื่อให้ก้าวเข้าไปกับที่นั่งแถวสามได้นะ ตรงปีนนิดนึงนะครับ ปิดเบาะก่อนปิดประตูก่อนแล้วก็ดึงเบาะกลับมา โอ้โหระยะเบาะ ค่อนข้างจะแคบนะครับสำหรับ ชายไทยไซส์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างผมเนี่ยผมว่านั่งต้องถ่างขาแล้วก็ เราไม่สามารถที่จะ วางขาได้แบบ ปกติอะ ต้องถ่างขาแล้วก็บิดเท้าให้มันตะแคงแบบนี้นะครับถึงจะนั่งโดยสารได้แต่ว่าก็นั่งโดยสารได้สองคนซึ่งเบาะแถวหลังเนี่ยผมว่าใน ตัว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยมันจะมีความสบายในการนั่งมากกว่านะแต่สำหรับเจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เนี่ย ผมว่าแถวสาม นั่งเหนื่อยครับสำหรับ ผู้ใหญ่นะแต่สำหรับเด็กตัวเล็กๆน่าจะนั่งโดยสารได้อย่างไม่ลำบากนะครับมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้อันนี้มีมาให้สองข้างเลยนะครับ เบาะ มันจะ fix นะครับมันไม่สามารถจะปรับ เอนหรือทำอะไรได้นะส่วนความสูงของเบาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอพอประมาณนะครับ โดยรวมผมว่าถ้าที่นั่งแถวสามเนี่ยเป็นหน้าที่ของ ผู้หญิงตัวเล็กๆหรือว่าเด็ก ตัวเล็กๆไซส์เล็กเนี่ยไปได้แต่ว่าถ้าเป็น ผู้ใหญ่ตัวโตหน่อยผมว่าลำบากและถ้าคนสูงเกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นไปผมว่าไม่เหมาะแน่ๆนะครับสำหรับที่นั่งแถวสามก็ ประมาณนี้นะสำหรับเจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ตัวเจ็ดที่นั่งนะครับที่นั่งแถวสามโดยส่วนตัวผมว่า ยังไม่ผ่านนะสำหรับผู้ใหญ่แต่ว่ามันน่าจะรองรับได้แค่ผู้หญิงตัวเล็กๆหรือว่าเด็กตัวเล็กๆเท่านั้นครับ สำหรับ Volvo ตระกูล อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับก็จะมีทั้งหมดสามรุ่นย่อยนะนั่นก็คือรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Plus นะครับ Twin Motor เจ็ด Seat นะตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถัดมาจะเป็นตัว อี เอ็กซ์ Ultra Twin Performance หก Seat นะราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับถัดมาตัวสุดท้ายที่เราลองขับนี้นะครับก็จะเป็นตัว อี เอ็กซ์ Ultra Twin Performance เจ็ด Seat นะครับราคาก็เท่ากับตัวหก Seat นะครับราคาอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนะ โดยหลักๆความต่างตัวท็อปนะครับ ตัว หก ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งอ่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างจะเหมือนกัน จะต่างกันก็แค่จำนวนเบาะนั่งในรถเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่หลักๆที่มีความต่างนั่นคือตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Plus กับตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Ultra ตัวเนี้ยก็จะต่างกันที่มอเตอร์ไฟฟ้านะ ในตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Plus เนี่ยก็จะใช้มอเตอร์ที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะ ส่วนตัว Ultra เนี่ยแรงม้าก็จะมากขึ้นนะครับ เป็น ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่วนแรงบิด โอ้โห ตัวเลขโหดมากอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่วนอัตราเร่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ตัว Plus เนี่ยก็จะให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ตามตัวเลขโรงงานเคลมไว้ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีนะ ส่วนตัว Ultra นะครับ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ยเขาเคลมไว้ที่ สี่จุดเก้า วิ ส่วนความเร็วสูงสุดนี่เขาบอกว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งคู่นะ ส่วนมอเตอร์นะครับ มันก็เป็นแบบ สอง มอเตอร์ทั้งคู่ แต่ว่า สมรรถนะของมอเตอร์เนี่ยก็จะมีความต่างกันนะครับ ส่วนระยะทางในการวิ่งนะ อันนี้เขาก็ บอกไว้ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ตาม เอ็น อี ดี ซี นะครับ ทั้ง สอง รุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่น Plus หรือว่ารุ่น Ultra นะ แต่ว่าถ้าวิ่งจริงก็ตีไว้ safe safe สัก ห้าร้อย กว่าๆดีกว่า อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะครับสำหรับในการขับขี่จริงนะครับ ผมก็ขับมาจากกรุงเทพนะ แล้วก็มาสิ้นสุดปลายทางนี่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ระยะทางโดยรวมก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ ประสบการณ์ที่เราได้จากการขับขี่ในวันนี้นะ ก็ ชื่นชอบในเรื่องของสมรรถนะครับ แม้ว่าตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยจะดุดันเลย ห้าร้อย กว่าแรงม้าแรงบิด เก้าร้อย กว่านิวตัน อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดุดันนะครับ แต่ว่าตัวรถเนี่ยก็มีขนาดใหญ่น้ำหนักสูง แล้วก็ลักษณะนิสัยของตัวรถนะ ไม่ใช่วัยรุ่นกระโชกโฮกฮากนะครับ ลักษณะเป็นผู้ใหญ่ที่ ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ พลังมีมาให้เยอะนะครับ ในการขับขี่เนี่ยถือว่าถ้าเราอยากแซงแซงได้หายห่วง แต่ว่ามันไม่ใช่มาในแนวกระโชกโฮกฮาก แต่ถ้าเรามิดคันเร่งเมื่อไหร่เนี่ยแรงดึงของตัวรถเนี่ยก็จะทำให้เราหลังติดเบาะได้เหมือนกันนะ ตัวนี้ถือว่าให้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดี ระบบส่งกำลังทำได้ดีนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้เลือกอีกโหมดหนึ่งนั่นก็คือโหมด Performance นะ อันนี้ถือว่า มันจะมีการตอบสนองที่รวดเร็วขึ้นนะครับ อย่างถ้าเราขับโหมดปกติเนี่ย เราคลิกดาวไปเนี่ย เราจะรู้สึกว่าการตอบสนองมันจะมีจังหวะให้เรารอประมาณ หนึ่ง วิหรือ หนึ่งจุดห้า วินะ อันนี้รู้สึกได้นะครับ มันจะมีรอก่อนแล้วถึงจะพุ่งทะยานไป แต่ถ้าเป็นจังหวะลอยลอยตัวเนี่ย มันก็จะมีการตอบสนองที่ดีแหละ แต่ว่าถ้าเราเปิดโหมด Performance เนี่ย เมื่อเรากดคันเร่ง kick down ไปเลย ตัวรถก็จะพุ่งทะยานเลยดึงออกไปเลยนะครับ อันนี้เป็นความแตกต่าง การตอบสนองของการส่งกำลังทำได้รวดเร็วทันอกทันใจขึ้นอย่างชัดเจนนะ ก็ ใครที่เป็นห่วงในเรื่องของสมรรถนะกับรถขนาดใหญ่แบบนี้บอกเลยว่าหายห่วงนะ สมรรถนะที่เขามีมาให้เนี่ย เราใช้งานบนถนนได้อย่างสบายๆ แล้วก็การเร่งแซงรถบรรทุกหรือว่ารถที่กีดขวางเราข้างหน้าเนี่ยทำไปได้อย่างปลอดภัย มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเป็นรถคันใหญ่ที่ขับได้คล่องตัว แล้วก็ขับได้สนุกนะครับ ถัดมาในส่วนของช่วงล่าง ระบบช่วงล่างที่เขาให้มาเป็นถุงลมเนี่ยให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่อย่างแรกนะครับ นุ่มนวลขับสบายนะ แล้วก็ให้สมรรถนะในการเกาะถนนที่ดี เพราะว่าระหว่างทางที่เรามาทดสอบเนี่ยในช่วงการขับเข้ามาที่จังหวัดราชบุรีเนี่ยครับ มันจะมีการขึ้นเขา มีโค้งให้เราได้สัมผัส แน่นอนว่า ในบางช่วงเราก็จะใช้ความเร็วเพื่อให้เรา รู้จักกับตัวรถได้มากขึ้นนะ อยากรู้ว่าตัวรถมีอาการแบบไหน เพราะว่าในจังหวะบางจังหวะเนี่ยมันโล่งแล้วก็มีความปลอดภัยที่เราจะสามารถลองและมาสื่อสารให้ท่านผู้ชม รับรู้รับทราบได้นะครับ ซึ่งจากการได้ลองนะครับขับ กรุงเทพมาราชบุรีเนี่ยร้อยกว่ากิโลก็มั่นใจได้กับระบบช่วงล่างนะ ผมถือว่ามันเป็นรถที่มี performance ทางด้านช่วงล่างที่ดีนะครับ แล้วก็ให้ความนุ่มนวลในการเดินทาง อันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กับระบบถุงลมของเขาทั้งสี่ต้นด้วย อันนี้ถือว่าสอบผ่านนะครับสำหรับการเดินทางไกล เพราะว่าในการขับขี่เนี่ยเส้นทางนี้เราก็เจอเส้นทางหลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเลียบทางโค้งทางขึ้นเขานะครับ หรือว่าทางที่มันมี ขรุขระนะครับ ผิวไม่เรียบ เราก็สามารถขับผ่านได้อย่างสบายนะ สิ่งที่รถตอบสนองในการขับขี่ เมื่อรวมสมรรถนะของมอเตอร์กำลังของมอเตอร์ แล้วก็ระบบของช่วงล่างเนี่ย ผมว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่ตอบโจทย์การเดินทางได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสบายความนุ่มนวลแล้วก็ performance ในการขับขี่ ก็ขับแล้วค่อนข้างชอบ และสิ่งที่ผมชอบมากอีกอย่างหนึ่งคือระบบนวดของตัวเบาะแล้วก็ระบบเครื่องเสียง ซึ่ง สองตัวนี้มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการเดินทางค่อนข้างเยอะ แล้วทำให้รู้สึกว่าการเดินทางไกลๆนะครับ ใช้ระยะเวลานานๆเนี่ยมันรู้สึกว่าแป๊บเดียวไม่น่าเบื่อนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเสียงที่เต็มระบบมากๆนะ อันนี้ระหว่างทางผมเปิดเป็นคอนเสิร์ตมา โอ้โห เครื่องเสียงเนี่ยทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินในการเดินทาง เรียกว่าแป๊บเดียวถึงที่หมายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งละกัน รวมถึงเบาะนวดด้วย อันนี้ก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการขับขี่ความสบายกับเบาะนวดที่ทำงานได้อย่างค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับ การนวดมีการกดจุดมีการเน้น ในบางส่วนของตัวลูกกลิ้งในเบาะเนี่ยมันทำงานได้ดีทีเดียวนะ อันนี้ก็คือโดยรวมๆของการขับขี่เจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Ultra นะครับ ตัว เจ็ด ที่นั่งณวันนี้นะสำหรับบทสรุปนะครับของ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ Ultra ตัว เจ็ด ที่นั่งที่ผมได้ทดลองขับในวันนี้ ผมว่า หนึ่ง ราคา สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเนี่ยสำหรับผมผมว่าราคาอยู่ในเพดานที่สูงนะสำหรับผม แต่ว่าสำหรับบางคนหรือหลายๆคน ราคานี้ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ ด้วยรูปทรงภายนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูล้ำสมัยแปลกแหวกแนวจนแบบโอ้โหสะดุดตาขนาดนั้นนะ แต่ว่ารถรุ่นนี้จริงๆผมว่าอยากให้คนที่จะซื้อมาลองขับมาลองสัมผัสก่อน เพราะว่าคุณจะได้รับฟีลลิ่งที่แตกต่างจากการดูรถแค่ภายนอกนะครับ รวมถึงอุปกรณ์วัสดุต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่คุณภาพสูงตามสไตล์รถยุโรปนะครับ ส่วนปัญหาของซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะที่เขาจะต้องมีการอัปเดตให้มันสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อรถมาในช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาติดขัดนู่นนั่นนี่ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าระบบจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปเรื่อยๆนะ แต่ในเรื่องของสมรรถนะเนี่ย อันนี้เป็นพื้นฐานของรถยนต์ อันนี้ไม่สามารถที่จะมีการอัปเดตอะไรได้นะครับ นอกจากมีการไปปรับเปลี่ยนอัปเกรดขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ ซึ่งสำหรับการที่มันเป็นรถไฟฟ้านะยุคนี้ผมว่าทำค่อนข้างจะยากนะครับ เนื่องจากมันมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีระบบ เอ ไอ ในการควบคุมอีก เพราะฉะนั้นในเรื่องของพื้นฐานสมรรถนะเนี่ยผมว่ามันเป็นหัวใจหลักของตัวรถนะ ซึ่ง Volvo เนี่ยก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือออปชันอุปกรณ์ต่างๆ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันจะมีการอัปเดตของซอฟต์แวร์เรื่อยๆนะครับ บางปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ณช่วงแรกๆ หรือว่าบางระบบอาจจะทำงานได้อย่างไม่สมบูรณ์แบบนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอดใจรอในการอัปเดตซอฟต์แวร์อีกทีนึง รวมถึงในการขับขี่นะครับ แม้ว่าตัวรถจะมีระบบตัวช่วยอย่างมากมายนะ แต่ผู้ขับขี่คือ จุดสำคัญหลักนะครับสำหรับในการควบคุมรถยนต์นะ คุณอย่าไปเชื่อใจกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เขาให้มา แม้ว่ามันจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในหลายๆฟังก์ชันก็แล้วแต่นะครับ แต่ในการขับขี่จริงเนี่ย มนุษย์ครับ คนที่ควบคุม คนที่อยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยต้องเป็นคนที่ตัดสินใจและเป็นหลักในการควบคุมการขับขี่ครับ ก็ขับขี่อย่าประมาทนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีระบบตัวช่วยดีขนาดไหน ไม่ว่าตัวรถจะมี เอ ไอ ที่ฉลาดขนาดไหนในการช่วยควบคุม หรือว่าอ่านอาการต่างๆของตัวรถ แน่นอนว่าคุณผู้ขับขี่ จะต้องเป็นคนตัดสินใจสุดท้ายครับ แล้วก็ทุกชีวิตอยู่ในมือคุณครับ แม้ว่าคอนเซปต์รถทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo แต่ถ้าผู้ขับขี่ประมาท อันนี้ก็เป็นหนทางของการเกิดอุบัติเหตุได้นะ ก็ขอฝากไว้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะ แบบ อี วี ผมว่า Volvo ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่มีความน่าสนใจนะครับ ถ้าคุณงบประมาณถึงนะ ผมว่าตัวนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่ แล้วก็ได้เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นและเชื่อถือกันมานานนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเจ้า Volvo EX เก้าสิบ ครับ